คุณคงรู้จักสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรผู้ซึ่งเป็นประมุขของ สิบห้า ประเทศเป็นประธานของเครือจักรภพและเป็นประมุขสูงสุดของคริสตจักรอังกฤษและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่สิบพระราชประวัติโดยสังเขป สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงมีพระนามเต็มว่าอลิซาเบธอเล็กซานดราแมรี่วินเซอร์ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งเก้าสองหก ทรงเป็นพระธิดาองค์โตในสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่หกและสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธพระราชชนนีซึ่งพระองค์นั้นทรงปรีชาสามารถมาตั้งแต่วัยเยาว์ไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านภาษาความรู้ที่แตกฉานในประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญเมื่อพระองค์มีพระชนมายุได้สิบหกพรรษาก็ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนเมื่อพระชนมายุสิบแปดพรรษาก็ทรงเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลและเริ่มปฏิบัติราชกรณียกิจต่างๆในฐานะของรัชทายาทจากนั้นในปี หนึ่งเก้าห้าสอง เมื่อพระเจ้าจอร์จที่หกสวรรคตจึงนำให้เจ้าหญิงอลิซาเบธขึ้นครองราชย์แทนโดยในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงท้ายๆของจักรวรรดิอังกฤษซึ่งความบอบช้ำจากสงครามโลกครั้งที่สองก็เป็นสิ่งที่ยังไม่จางหายไปจึงทำให้ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่มีแต่ความวุ่นวายและมีความตึงเครียดไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการเมืองเศรษฐกิจและสังคมจึงถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ง่ายเลยสำหรับกษัตริย์องค์ใหม่ อันดับที่เก้ายุคสมัยแห่งการปรับตัว ในช่วงเวลาที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองขึ้นครองราชย์ได้ไม่นานนักก็เป็นช่วงเวลาที่หลายสิ่งหลายอย่างบนโลกกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโดยพระองค์เป็นกษัตริย์ที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญและอยู่เหนือการเมืองแต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องกับการเมืองอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการให้คำแนะนำต่างๆแก่รัฐบาลอังกฤษนั่นจึงทำให้มีนักหนังสือพิมพ์บางส่วนคอยวิพากษ์วิจารณ์พระองค์อยู่เสมอว่าพระองค์นั้นไม่มีความเป็นกลางทางการเมืองแต่ถึงอย่างไรก็ตามในช่วงต้นรัชสมัยนี้พระองค์ก็ได้เปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์หลายอย่างของทางราชสำนักเพื่อให้สถาบันใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นการยกเลิกพิธีรีตองและขั้นตอนต่างๆที่ไม่จำเป็นลดความเป็นทางการให้น้อยลงอีกทั้งยังได้เปลี่ยนการใช้คำจากเดิมที่ใช้คำว่าสถาบันกษัตริย์ก็เปลี่ยนเป็นคำว่าราชวงศ์แทนเพื่อให้ประชาชนรู้สึกว่ามีความใกล้ชิดและเป็นกันเองมากขึ้นอีกทั้งยังมีการอนุญาตให้ถ่ายทำสารคดีที่นำเสนอชีวิตประจำวันของพระองค์และราชวงศ์เพื่อให้ผู้คนได้เห็นมุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อนและนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายหลายอย่างและแม้ว่าจะมีคนส่วนน้อยที่ต่อต้านสิ่งเหล่านี้เนื่องจากพวกเขามองว่าเป็นการทำให้ศักดิ์ศรีของสถาบันกษัตริย์ลดน้อยลงแต่ทว่าสำหรับคนส่วนใหญ่นั้นนี่คือสิ่งที่พวกเขาชื่นชอบมากๆซึ่งก็ทำให้ทางราชวงศ์ได้รับความรักและความนิยมจากประชาชนอย่างล้นหลาม อันดับที่แปดของราชยาวนาน สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงครองราชย์ตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์ของปี หนึ่งเก้าห้าสอง มาจนถึงวันที่แปดกันยายนของปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งคิดเป็นระยะเวลายาวนานถึงเจ็ดสิบปีกับอีกสองร้อยสิบสี่วันซึ่งถือได้ว่าเป็นการครองราชย์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของราชวงศ์อังกฤษโดยในช่วงเวลานี้ครอบคลุมเวลาของผู้เป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษมากถึงสิบหกคนไล่ตั้งแต่สมัยของเซอร์วินสตันเชอร์ชิลมาจนถึงลิซ ทรัสในปัจจุบัน อันดับที่เจ็ด เสด็จพระราชดำเนินมากที่สุด ตลอดทั้งรัชสมัย พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยือนดินแดนต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล พระองค์ก็เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนไปแล้วทั้งสิ้น ซึ่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ประเทศ นับรวมประเทศที่ล่มสลายไปแล้ว และประเทศที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ด้วย และแม้ว่าการเสด็จพระราชดำเนินส่วนใหญ่ของพระองค์จะเกิดขึ้นในช่วงที่พระชนมพรรษาไม่มากนัก แต่ถ้าหากนับรวมระยะทางทั้งหมดจริงๆ สำนักข่าวเทเลกราฟเคยระบุเอาไว้ว่า น่าจะเป็นระยะทางรวมกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านไมล์ หรือ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร ซึ่งมากกว่าระยะทางระหว่างโลกกับดวงจันทร์ถึงสี่เท่านิดๆอันดับที่หก เยือนประเทศไทย อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าหลังจากที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงขึ้นครองราชย์พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินเยือนในดินแดนต่างๆมากมาย ซึ่งนั่นก็รวมถึงประเทศไทยด้วย โดยพระองค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนกรุงเทพมหานคร และในปีเดียวกันนี้ พระองค์ก็เสด็จมาที่ประเทศไทยอีกครั้งเพื่อพระราชดำเนินเยือนเชียงใหม่ จากนั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหก พระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอีกครั้งเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ อันดับที่ห้า สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองกินเวลาในช่วงปี หนึ่งเก้าสามเก้า ไปจนถึงปี หนึ่งเก้าสี่ห้า โดยในช่วงเวลานี้เจ้าหญิงอลิซาเบธในวัยเยาว์ก็ทรงมีบทบาทในสงครามเช่นเดียวกัน โดยเริ่มในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ อังกฤษถูกเครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีอย่างหนัก จนแม้แต่พระราชวังบักกิงแฮมก็ยังได้รับความเสียหาย แต่ทว่าพระองค์และบรรดาราชวงศ์ต่างก็ยังประทับอยู่ภายในพระราชวังเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ทหารและประชาชนว่าทางราชวงศ์จะไม่หนีไปไหนในปี หนึ่งเก้าสี่สาม เจ้าหญิงอลิซาเบธเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่มีชื่อว่าขุดหาชัยชนะ ซึ่งเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนปลูกพืชไว้กินเองเพื่อต่อสู้กับภาวะขาดแคลนอาหารในช่วงสงครามในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ พระองค์เข้าร่วมหน่วยรับใช้ดินแดนพิเศษหรือ เอ ที เอส ซึ่งเป็นหน่วยทหารหญิงของกองทัพอังกฤษ โดยในหน่วยนี้ทหารหญิงอาจจะไม่ถึงขั้นหยิบปืนไปสู้รบ แต่จะเป็นงานด้านการสนับสนุนมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น งานแม่ครัว ผู้รับสายโทรศัพท์ งานขับรถ งานรับส่งพัสดุ งานตรวจสอบคลังอาวุธ และอื่นๆอีกมากมาย แต่ทว่างานที่เจ้าหญิงอลิซาเบธเลือกในเวลานั้นก็คืองานช่างยนต์ ซึ่งมีหน้าที่ในการซ่อมและบำรุงรักษาเครื่องยนต์กลไกต่างๆที่เป็นของทางกองทัพโดยแคมป์ฝึกและที่พักของหน่วย เอ ที เอส ที่ว่านี้ก็อยู่ไม่ไกลจากปราสาทวินเซอร์สักเท่าไหร่นัก แต่เมื่อปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นทรงเลือกที่จะไม่กลับไปพักผ่อนที่ปราสาท แต่พระองค์เลือกที่จะพักอาศัยอยู่ในแคมป์เช่นเดียวกับสมาชิกของหน่วย เอ ที เอส คนอื่นๆ อันดับที่สี่ มงกุฎ มงกุฎของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัทกาลาดแอนด์โคที่ตั้งอยู่ในกรุงลอนดอน โดยแรกเริ่มนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นมงกุฎสำหรับสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธพระราชชนนี ซึ่งเป็นอัครมเหสีของสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่หกเพื่อทรงสวมใส่ในพิธีราชาภิเษกในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด จากนั้นมงกุฎดังกล่าวก็ถูกสืบทอดมาจนถึงสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ซึ่งโดยภาพรวมนั้นตัวเรือนทำมาจากแพลตินัมหรือทองคำขาวประดับประดาด้วยเพชรกว่า สองพันแปดร้อย เม็ด โดยมีเพชรโอคินูที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้า กะรัตอยู่ตรงกลางของกางเขนด้านหน้าซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้มงกุฎมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งจุดศูนย์หก กิโลกรัม โดยสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองได้เคยกล่าวไว้ในสารคดี The Coronation ในปี สองพันสิบแปด ว่าเมื่อใดที่สวมมงกุฎนี้จะไม่สามารถก้มอ่านสุนทรพจน์ได้ เนื่องจากน้ำหนักของมันอาจทำให้มงกุฎนั้นตกลงมา และถ้าหากว่าก้มผิดท่าหรือสวมผิดตำแหน่งก็อาจจะทำให้คอได้รับบาดเจ็บหรือไม่ก็คอหักได้ อันดับที่สาม ทำไมถึงมีวันเกิดสองวัน หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงมีวันพระราชสมภพสองวันซึ่งก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนที่เป็นวันพระราชสมภพจริงๆและยังมีวันที่แปดมิถุนายนเป็นวันพระราชสมภพเพิ่มเติมอีกหนึ่งวันและคำถามก็คือว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นคำตอบนั้นต้องย้อนกลับไปในสมัยของพระเจ้าจอร์จที่สองที่วันประสูติของพระองค์นั้นอยู่ในเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นเดือนที่สภาพอากาศไม่ค่อยดีจึงไม่สะดวกแก่การจัดงานเฉลิมฉลองไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์หรือพิธีสวนสนามของทหารทำให้ทางพระเจ้าจอร์จที่สองได้กำหนดวันพระราชสมภพเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งวันให้อยู่ในช่วงฤดูร้อนที่สภาพอากาศเป็นใจมากกว่าและนับจากนั้นเป็นต้นมาสมาชิกในราชวงศ์อังกฤษก็สามารถกำหนดวันประสูติเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งวันจนทุกวันนี้กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้ว อันดับที่สองความมั่งคั่ง ในแง่ของความมั่งคั่งส่วนพระองค์นั้นก็ไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขที่แน่นอนจะมีก็เพียงแค่การประเมินจากองค์กรภายนอกเท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะประเมินว่าความมั่งคั่งของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองน่าจะอยู่ในช่วง สี่ร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐไปจนถึง ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐโดยความมั่งคั่งที่ว่านี้ก็มาจากทรัพย์สินมหาศาลที่พระองค์ถือครองอยู่ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์และการลงทุนในบริษัทเอกชนและทางด้านความมั่งคั่งของราชวงศ์อังกฤษทั้งราชวงศ์ประเมินว่าน่าจะอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งถูกจัดให้เป็นราชวงศ์ที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากที่สุดเป็นอันดับที่ห้าของโลก อันดับที่หนึ่งสิ้นพระชนม์ นี่ถือได้ว่าเป็นข่าวที่สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้แก่สหราชอาณาจักรเป็นอย่างมากกับข่าวการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองในวันที่แปดกันยายนของปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วทางการอังกฤษได้เตรียมความพร้อมสำหรับเรื่องนี้เอาไว้แล้วล่วงหน้าตั้งแต่ศตวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ โดยได้มีการแจกแจงขั้นตอนอย่างละเอียดไล่ตั้งแต่วิธีการสื่อสารภายในวิธีการแจ้งข่าวสารให้ประชาชนรับรู้ตลอดจนขั้นตอนและพิธีการในการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์องค์ต่อไปซึ่งขั้นตอนทั้งหมดนั้นเป็นที่รู้จักกันในนามของ Operation London Bridge และในส่วนของผู้ที่จะขึ้นมาครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ถัดไปก็คือเจ้าฟ้าชายชาลส์โดยในวันที่เก้ากันยายนของปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้มีการประกาศออกมาว่าในรัชสมัยของพระองค์พระองค์จะใช้พระนามว่าพระเจ้าชาลส์ที่สาม